สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมก็มีเกมใหม่มาแนะนำ ชื่อเกมว่า Kerbal Space Program นะครับ Kerbal เป็นเกมเกี่ยวกับ การสร้างยานอวกาศนะครับ เพื่อสำรวจอวกาศนั่นเองครับ อ่านะครับ เข้ามาแล้วก็ คลิกที่ลงตรงกลางนี่เลยครับ เฮ้ย ขั้นแรกนะครับ เราก็เฮ้ย สร้างเออ ห้องนักบินนะครับ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน คลาสสิกสุดยอดแล้ว ปึ๊บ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 ซูมมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อน สูงสูงหน่อยนะครับ แล้วแต่ความถนัดครับ ตอนแรกเราก็สร้างห้องนักบินครับ ปึ๊บ มันก็ได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ เอาร่มนะครับ ไปใส่ไว้บนหัวของห้องนักบิน ก็จะมีสัญลักษณ์ร่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาที่ structure แนวอะไรของมันก็ไม่รู้ อ่า อ่า แล้วก็คลิก decouper นะครับ decouper ก็คือ ตัวแยกอะไรทำนองนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรียกว่าตัวแยกแล้วกัน สมมุติ ผมใช้เชื้อเพลิงช่วงล่างหมดแล้วใช่ไหมครับ ผมจะตัดมันออกเพื่อใช้เครื่องยนต์ช่วงบนก็ ต้องใช้ decouper ในการช่วยนะครับ ปึ๊บ อ่า ใส่ถังน้ำมัน ขนาด ก็แล้วแต่พวกท่านเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ไอพ่นอะไอพ่นอะไอพ่นอะเฮ้ย ปึ๊บ ได้ไอพ่นปึ๊บ แล้วก็ เลื่อนดู ความความเมฆของมันสักนิดนะครับ ปึ๊บ อ่าฮะเท่ใช้ได้ ปึ๊บก็เอา decouper มาใส่ อ๋อคลิกไม่ติด เอา decouper มาใส่ตรงท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น decouper เหมือนกันครับ แต่เป็น decouper แบบแยก ปึ๊บ เป็นแบบ เป็นแบบคล้ายๆปีกอะครับ โอเคไหม พูดว่าปีกคงจะไม่เข้าใจสินะ ปึ๊บ แล้วก็ ต่อถังน้ำมันอีก สัก เอ่อ ประมาณนี้นะมั้ง เออ เอายาวๆนี่แหละ แล้วก็ติดไอพ่นที่ก้นนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ติดตัวเชื่อมนะครับ decouper นั่นเอง ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว ใช้แบบสามหัวดีกว่า จะได้แรงๆหน่อย ปึ๊บ อ่า พอผมใส่ไปสามอันแล้ว แล้วก็ เอาถังน้ำมันนะครับ ไปใส่ที่ตัวเชื่อม แบบข้างๆนะครับ แบบข้าง แบบข้างแหละ เออ เรียกงงด้วยเฮ้ย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ เอาตัวแยก แล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า เท่านี้ก็เครื่องบินของเราก็ดูเท่ซะไม่มีแล้วล่ะครับ เออ แต่ว่ามันยังขาดอะไรสักอย่างครับ นั่นก็คือไอพ่น ที่จริง เออ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวสลัดทิ้งไม่ได้ครับ ต้องเอานี่มาก่อน ปึ๊บ อืม น่า แล้วก็เอาไอพ่นมาติด ตรงตัวเชื่อมนะครับ แล้วผมก็จะเซต ให้ไอพ่นมันใช้งานก่อน เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตามลำดับเลยนะครับ อ่า เอาดีคูเปอร์มา จะได้ไม่ต้องหนัก ถ่วงเครื่องนะครับ อ่า ช่วงนี้เครื่องบินก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ